พบกับช่องเทยบ้านทุ่งค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นยกยอนะคะนี่เพิ่นยกยอบาทแรกนะคะพอได้เก็บอยู่ได้ในปลาขาวเดี๋ยวได้เบิ่งตัวปลาขาวก่อนเออคักอยู่ได้อเนาะอ่ะอ่ะยกปงเลยค่ะ เก็บเลย ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เลยมาย่อนะคะสายห้องน้อยๆค่ะคลองเล็กๆแถวๆบ้านนี่แหละใกล้ๆหมู่บ้านทางเข้าบ้านนี่ละจ้า
เออ อันนั้นบ่
มาลุ้นกันเด้อป่ามันขึ้นมาแต่ทางลุ่มพอดีค่ะเนาะ
อืม
ฝนตกแห้งๆเมื่อคืนนี่ก็ดีเนาะ
น้ำ น้ำมันเต็มเลยเด้อจ้ะ
อืม
น้ำเต็มแล้วก็แย่มันก็ขึ้นมาแหละ
มีสะดุ้งน้อย
ไปไหนไปเอามายกยกวางนะยกไปเฉยๆยกมันยาง
เนาะบรรยากาศอันยกเบิ่งลุ้นค่ะลุ้นลุ้นลุ้นเอาดิ
อืมไปเร็ว
ลดไปแล้ว
เนี่ย
เอ๊ะปลาหยังปลาซิวแก้วบ่
อืมซื้อหางแดงขาวหางแดงโซอืม
เด้
เดี๋ยวจ้ะพอได้เก็บอยู่ดิ
ปลาขาว เอามันในกว่าปลานะก็ดีครับของกับหวยนี่ก็ดี
อืมเก็บนะไปเด็กอะพอได้เก็บอยู่ด้วยเนาะ
อืม
ว่าแต่ตัวสองตัว
มันเบิดไปแล้วบ่ฝนนี่ฮะ
มันก็สิขาดช่วงแล้วเนี่ยมันนำแล้วคืน
รู้สึกว่าแดดๆจักหน่อย แต่เบิ่งปลาที่ไหนาก็บ่อนขนาดเดะ
อืมเอาสิบเบ็ดก็ได้อยู่เด้
รอบแรกปีนี้ถ้าแม่นถ้าแม่นตกมาอีกน้ำไหลอากลงมาแฮ่งสิคึกคักนี่
อืม
พอได้เก็บอยู่ส่ำคลองบ้านๆเราหั้นล่ะ
อืมมันจะขึ้นมา
บาดโตบาดใดลุ้นค่ะ มามาลุ้นกันต่อ
นะอ๋อปลากระป๋อง
เด้ปลาอะไร
ซิวหางแดงว่ามันเอาอะไรดิเป็นไข่แล้วมันแน่
เออเราก็สิได้หลายเติบมันเต็มของผู้บ่
เออ
ห้วยบ้านๆพี่น้องคลองน้อยๆแถวบ้านนี่แหละย่อรุ่นไปก็พอได้เก็บอยู่ปีกายนี่ก็มาย่อในข้างป่าไผ่นี่แหละน้องได้อยู่ปลาผู้บ่อนอยู่
ไม่ได้หา
ลุ้นค่ะลุ้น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 ต้องยามป่าลง
อืม อืม
คัก
อ่าอ่าเนาะ
อืมเลิศ
อืม
ดูครับ
เริ่มมาเยอะขึ้น
ลุ้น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 
อืม
มาลุ้นกันอีกพี่น้องลุ้นกันไปเบิ่งเนาะอย่างนั้นอ้าดองละจักโต
ชิว ตัวน้อย
ที่ก้นบ่
อืม
เพิ่นไปซื้อร้านใดฮะ เราสิมีเวลาเหลาอยู่
มีเวลา อืม อืมอืมอืม
อ่ามันเนี่ยปลาซิวแก้วนะก็ได้
แซ่บไปด้วย
หมกเนาะ ใส่ผัก
ข้าวใช่ไหม
สะแยงนาเออแรกๆมันก็คาวแต่กินน่ะแซ่บ
อืมกินแซ่บ
มามาลุ้นกันอีกพี่น้อง ฮะก็ตึกๆเกาะไม้บ่
ทำไม
ดอดไป ปลาซิวแก้วน้อยๆบ่ถูกบัดนี้
อืม บัด
ลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น
ดูดุโพดบ่
เด้ผม
ดูดุโพดเลยแบบนี้
แน่ เอาเพิ่นแหน่ก่อนนะก็ได้
เห็ดมีบ่อนมีป่าลูก
อ่ะ
บ่อนมีป่า
บ่อนตุ่มๆตามๆเนี่ย
อืมบ่อนเนาะ
อืม ลุ้นกันไปยาวๆจ้า รอดปุดๆๆๆปลาซิวเนาะ เอาสะดุ้งอันนั้นมาซะนะคือสิคักเนาะ
ทีแบบ
อืม
มาดุโพด
ลุ้นกันอีกค่ะพี่น้อง ดองได้ไหม
มาดองมานี่ค่ะ บาทเดียวแล้วก็จับ
ปีกายเนาะโอ้ยคักเป็นคัก ลุ้นลุ้นลุ้นกันต่ออีกพี่น้อง
อ่ะ
ดึบๆดับๆบ่มี
มันมีเรื่องสิบบาทเดียวเท่านั้น
นั่น มาลุ้นกันต่ออีกพี่น้อง
มันค่าน้ำมันเหรอ
บ่
อ่ะมันได้เด้อ
มันถึกตั้งแต่เช้าๆพู้นล่ะครับว่า
เออไม่ใช่ ถูกเศร้าถูกบ่อนนะ ถูกป่า
ยกค่ะ
นี่ป่าผล
ยกหน้า
ทางเราก็ได้ยก
ลุ้นกันต่ออีกหนึ่งบาทค่ะพี่น้อง
โอ้ย
อ้าเด้ปลาพี่สัง
ปลาเข็ง เออปลาอีกา
อ๋อ อ่ะพี่น้องขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะมาถ่ายให้เบิ่งปลากะ ถึกมาเรื่อยๆเนาะจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเทยบ้านทุ่งด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ